เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่ กกต.
เปิดประตูสู่กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำค่ะทุกๆวันอาทิตย์นะคะ บ่าย 2:30 นถึงบ่าย 3 โมงกับเรื่องราวการทำงานของกกต.แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำเลยนะคะและแน่นอนที่สุดเรื่องของการเมืองการปกครองปฏิเสธไม่ได้ว่าจริงๆแล้วอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดเลยนะคะบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องไกลตัวบางคนก็มองว่าเอ๊ะฉันยังเป็นเด็กอยู่เลยยังไม่ต้องเกี่ยวข้องอะไรกับการเมืองไม่เห็นจำเป็นต้องเรียนรู้หรือว่าศึกษาอะไรเกี่ยวกับการเมืองการปกครองก็ได้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยตั้งแต่ชีวิตของเราเกิดมามันก็มีเรื่องของการเมืองเข้ามาและเข้าโรงเรียนก็มีเรื่องของการเมืองการปกครองเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นการปลูกฝังในเรื่องของประชาธิปไตยนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและควรจะปลูกฝังตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเยาวชนเลยเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการแค่ประชาชนแต่เราต้องการความเป็นพลเมืองเราต้องการพลเมืองที่ดีของประเทศนะคะแล้วก็ในส่วนของกกต.นั้นมีการจัดตั้งเป็นศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยค่ะมีเด็กๆเข้าไปเรียนรู้ที่ศูนย์นี้กันหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่ก็มีโอกาสเข้าไปได้ศึกษาและก็เรียนรู้ด้วยแต่รายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้จะพามารู้จักกันนะคะกับศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยคุณกอบการแนวกำพลอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าที่มาของศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยเนี่ยเป็นยังไงคะ
ค่ะ ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ ได้มีการจัดตั้งศูนย์ศึกษาประชาธิปไตย โดยประยุกต์แบบนะคะ มาจากศูนย์ประชาธิปไตยประเทศออสเตรเลียค่ะ โดยในระยะแรกนะคะ ของการก่อตั้งศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยนะคะ ได้ใช้พื้นที่ของทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ ซึ่งได้รับความร่วมมือในการเช่าสถานที่นะคะ เพื่อดำเนินการเปิดให้บริการเป็นระยะเวลา 5 ปี ตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะ 2548 แล้วก็สิ้นสุดในเดือนกรกฎาคม 2553 นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะในปีพ.ศ. 2554 ศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยได้ย้ายมาอยู่รวมกันกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแห่งใหม่ค่ะณ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคารบีชั้น 1 ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครนะคะเพื่อให้บริการแก่ประชาชนและคณะผู้เข้าศึกษาดูงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วณปัจจุบันเนี้ยค่ะ ในส่วนของศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยเนี่ย ต้องทำอะไรบ้างคะ จุดประสงค์ในการเกิดขึ้นมาเรามุ่งเน้นเรื่องอะไรเป็นเรื่องหลักเลยคะ
ค่ะสำหรับแนวคิดวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยนะคะก็เพื่อให้เป็นศูนย์การศึกษาต้นแบบในการศึกษาประชาธิปไตยนะคะโดยการสร้างประสบการณ์ตรงในการเรียนรู้ทำความเข้าใจในหลักการเกี่ยวกับประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพแล้วก็การมีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครองผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็โสตทัศนูปกรณ์ที่ทันสมัยผสมผสานไปกับกระบวนการจริงและการทดลองปฏิบัติจริงค่ะโดยมีการนำเสนอที่หลากหลายรูปแบบนะคะเพื่อกระตุ้นให้เกิดความสนใจผ่านห้องเรียนรู้ต่างๆค่ะแล้วก็สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะที่จะเข้ามาศึกษาดูงานที่ในศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยเราก็ได้เปิดกว้างนะคะสำหรับเยาวชนนักเรียนนักศึกษาทุกระดับชั้นเรียนเลยค่ะแล้วก็ประชาชนทั่วไปรวมถึงหน่วยงานต่างๆด้วยนะคะที่มีความสนใจก็สามารถเข้าเยี่ยมชมและศึกษาดูงานได้ในรูปแบบของหมู่คณะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยค่ะ ถ้าเราเข้าไปนะคะ ในนั้นจะมีอะไรบ้างคะ
เราจะได้เจอห้องเรียนรู้ต่างๆเลยค่ะจะมีทั้งหมด7ห้องด้วยกันนะคะก็จะมีห้องแนะนำศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยห้องอเนกประสงค์ห้องภาพยนตร์ห้องการเรียนรู้สี่สีห้องจำลองการเลือกตั้ง ห้องจำลองรัฐสภาแล้วก็ห้องนิทรรศการค่ะ
ค่ะ ในแต่ละห้องการเรียนรู้อะนะคะสำหรับผู้ที่มาศึกษาดูงานนะคะ อยากให้เล่าเลยค่ะ เหมือนประหนึ่งว่าตอนนี้เรากำลังจะไปทัวร์ที่ศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยกัน
ค่ะ
เราจะเจอห้องไหนกันก่อนคะ
ค่ะเดี๋ยวหลับตานึกภาพไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อเข้ามาภายในศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยนะคะห้องแรกเลยที่จะเจอก็คือห้องแนะนำศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยค่ะเป็นห้องประชาสัมพันธ์นำเสนอประวัติความเป็นมาของระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยนะคะผ่านบอร์ดข้อมูลคอมพิวเตอร์ระบบสัมผัสหน้าจอและสื่อเรียนรู้มัลติมีเดีย Interactive Board นะคะ นำเสนอเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญการเลือกตั้งบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งตรงจุดนี้นะคะสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองไม่มีวิทยากรบรรยายนะคะและก็ก่อนที่จะเข้าไปศึกษาดูงานในห้องเรียนรู้ห้องอื่นๆต่อไปนะคะเราก็จะเชิญผู้คณะศึกษาดูงานนะคะเข้าไปยังห้องอเนกประสงค์หรือเรียกว่าห้องรับรองนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะสามารถจัดเป็นห้องประชุมสัมมนา แล้วก็อบรมระหว่างก่อนเข้าชมและหลังเข้าชมห้องเรียนรู้ค่ะ แล้วก็เมื่อเข้ามาที่ห้องนี้แล้วนะคะ ทางเราก็จะมีการแนะนำตัวผู้บริหารและทีมวิทยากร โดยทางท่านผู้บริหารนะคะ ก็จะเป็นผู้กล่าวต้อนรับค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะให้ผู้เข้าศึกษาดูงานได้ทำแบบทดสอบความรู้ก่อนเข้าศึกษาดูงานหรือว่า pre-test เสร็จจากตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปยังห้องฉายภาพยนตร์ค่ะ ห้องฉายภาพยนตร์นี้ก็จะเป็นห้องที่เกี่ยวกับนำเสนอประวัติความเป็นมาวิวัฒนาการการเมืองการปกครองของไทยนะคะเริ่มตั้งแต่สมัยสุโขทัยถึงรัตนโกสินทร์แล้วก็เหตุการณ์สำคัญทางการเมืองต่างๆนะคะจนถึงยุคปัจจุบัน รวมถึงบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยในการฉายภาพยนตร์นะคะ จะเป็นการฉายในรูปแบบระบบสี่มิติค่ะ ประกอบภาพแสงสีเสียง แล้วก็เทคนิคพิเศษต่างๆนะคะ รวมถึงมีบทบรรยายภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แล้วก็ในการชมภาพยนตร์นะคะ ทางเราก็จะมีแว่นตามอบให้นะคะสำหรับไว้ชมภาพยนตร์โดยเฉพาะเพื่อเพิ่มอรรถรสในการชมค่ะ
ค่ะ แล้วจากนั้นเราจะต้องไปห้องไหนกันต่อคะเนี่ย
จากนั้นนะคะ ก็หลังจากที่ทุกคนตื่นตาตื่นใจกับการชมภาพยนตร์แล้วนะคะ คณะผู้ศึกษาดูงานก็จะได้ไปเรียนรู้ในเชิงเนื้อหาวิชาการ ตรงนี้ก็จะเป็นเชิง วิชาการนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับหลักการขั้นพื้นฐานของประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญ การเลือกตั้ง พรรคการเมือง และการมีส่วนร่วมทางการเมืองค่ะ ซึ่งในการแบ่งฐานการเรียนรู้ออกเป็น4ห้อง4สีนะคะ ห้องสีเหลืองค่ะ เป็นห้องเรียนรู้เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตย รวมถึงความหมายหลักการและก็อำนาจประชาธิปไตยค่ะ แล้วก็มาที่ห้องสีส้มนะคะ เป็นห้องเรียนรู้เกี่ยวกับพรรคการเมือง บทบาทอำนาจหน้าที่พรรคการเมือง และการจัดตั้งพรรคการเมืองค่ะ แล้วก็ห้องสีเขียวนะคะ เป็นห้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ความหมายและหลักการสำคัญของการเลือกตั้ง การเลือกตั้งระดับต่างๆ บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง และสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ แล้วก็ห้องสุดท้ายนะคะ คือห้องสีฟ้า เป็นห้องเรียนรู้เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมทางการเมืองค่ะ ซึ่งในแต่ละห้องนี้นะคะ ก็จะมีวิทยากรบรรยายนะคะ ผ่านบอร์ดข้อมูลและคอมพิวเตอร์ระบบสัมผัสหน้าจอ รวมทั้งมีเกมที่กระตุ้นให้เกิดความสนใจด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าแต่ละห้องนี่เราใช้เวลากับแต่ละห้องนี่นานแค่ไหนอะคะ
แต่ละห้อง ถ้าห้องสีสีเนี่ย ก็ประมาณไม่เกิน10 นาทีค่ะไม่นาน แล้วหลังจากที่เรามาจากห้องสีสีแล้วก็จะมีห้องต่อไปอีกค่ะ แต่ตรงห้องต่อไปเนี้ยจะรีแลกซ์นิดนึงหลังจากที่เราเคร่งเครียดด้านวิชาการแล้วก็ไม่อยากให้น้องๆที่มาชมศึกษาดูงานของเราตึงเครียดจนเกินไป ก็จะไปที่ห้องจำลองการเลือกตั้งค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะก็ให้ผู้เข้าศึกษาดูงานได้แสดงบทบาทสมมุติเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสนะคะมีการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งจะทำให้เห็นภาพบรรยากาศนะคะก่อนวันเลือกตั้งรวมไปถึงจำลองเหตุการณ์ในวันจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะการทำหน้าที่ของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกระบวนการนับคะแนนแล้วก็ช่วงท้ายก็จะมีการประกาศผลการเลือกตั้งนะคะซึ่งบรรยากาศจำลองการเลือกตั้งในห้องนี้นะคะทุกคนที่เข้ามาศึกษาดูงานได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะเข้ามามีส่วนร่วมทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานครื้นเครงนะคะแล้วก็นอกจากนี้ทางศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยก็ยังได้นำเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งต้นแบบแทนการกาบัตรเลือกตั้งในอนาคตนะคะมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ทราบแล้วก็ได้ทดลองใช้อีกด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ ก็ในส่วนของห้องจำลองการเลือกตั้งนี่น่าจะอลเวงกันนิดหนึ่งนะเพราะเหมือนกับว่าจะต้องมีการ แบ่งบทบาทกันว่าคนไหนจะเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับเป็นการแสดงละครเหมือนบทบาทสมมุตินะคะอา
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ต้องมีคนที่แบบกล้าแสดงออกนิดนึงที่แบบเหมือนหน่วยกล้าตายที่ เป็นผู้เสียสละในการที่มาเป็นผู้สมัครเลือกมาสักสามคนสามหมายเลขแล้วก็ให้มีการจำลองการเลือกตั้งจริงตรงนี้ตอนที่นับผลคะแนนก็จะเรียกเสียง เฮฮาสนุกสนานได้ดีทีเดียวค่ะเพราะว่ามีกองเชียร์มาคอยลุ้นก็จะสนุกสนานมากในตรงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ก็เดี๋ยวนี้เด็กๆกล้าแสดงออกกันค่อนข้างจะเยอะนะคะก็อาจจะแบบแหมเป็นผู้หาเสียงอานู่นนี่นั่น <laughs>
ใช่ใช่ค่ะ แล้ว ใช่ใช่ ค่ะแล้วส่วนใหญ่คนที่คณะที่เข้ามาศึกษาดูงานจะเป็น ผู้นำด้านเยาวชนนะคะเขาจะกล้าแสดงออกในตรงนี้แล้วก็มีความสนใจอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะสนุกสนานมากค่ะ
แสดงว่าจำลองน่าจะจำลองทั้งระบบเลยถ้ามีจำลองการเลือกตั้งเนี่ย
แล้วเสร็จจาก ค่ะ
เลือกตั้งเสร็จแล้วไปไหนเอออย่างงี้ดีกว่า
ค่ะ อ๋อ อันนี้พอเราประกาศผลนับคะแนนแล้วใช่ไหมคะได้สสและได้คนที่จะเข้าไปในรัฐสภาแล้วนะคะก็จะมาที่ห้องจำลองรัฐสภาค่ะ ตรงนี้ ก็จะพาผู้เข้าศึกษาดูงานนะคะมาที่ห้องจำลองรัฐสภามารับฟังบรรยายเรื่องการประชุมรัฐสภาจากวิทยากรของทางศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะให้คณะผู้ศึกษาดูงานนะคะได้แสดงบทบาทสมมุติแสดงจากห้องนั้นแล้วก็มาแสดงห้องนี้ต่อค่ะ บทบาทสมมุติในการจำลองการประชุมรัฐสภาโดยให้ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสเมื่อห้องที่ได้รับการเลือกตั้งเมื่อห้องที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะมาแสดงบทบาทเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะแล้วก็สำหรับท่านที่เหลือนะคะก็จะเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านนะคะซึ่งในห้องนี้ก็มีความสนุกสนานเช่นเดียวกันค่ะเพราะทุกคนก็จะมีส่วนร่วมในการถกแถลงนโยบายการคัดค้านนโยบายมีการยกมือแสดงความคิดเห็นตรงนี้ก็จะสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มอย่างสนุกสนานมากเลยนะคะห้องนี้ซึ่งที่ผ่านมาเราเคยได้ลองสอบถามผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงานเลยว่าชอบห้องไหนมากที่สุดส่วนใหญ่ก็จะได้รับคำตอบเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าชอบห้องนี้มากที่สุดเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะก็ถือว่าได้ผ่านมาแล้วหลายห้องแล้วเนาะเพราะจะมีห้องแต่ละห้องตั้งแต่ภาพยนตร์ห้องสี่สีจำลองการเลือกตั้งจำลองรัฐสภาก็ไม่แน่นะคนที่เคยเป็นบทบาทสมมุติในการจำลองการเลือกตั้งหรือจำลองรัฐสภาอาจจะมานั่งในรัฐสภาจริงๆก็ได้ใครจะไปรู้
ค่ะหลายห้อง ค่ะ สีค่ะ อนาคต ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีห้องสุดท้ายก็คือห้องนิทรรศการค่ะ ตรงนี้หลังจากเสร็จที่ห้องจำลองรัฐสภาเรียบร้อยแล้วก็จะพามาที่ห้องนิทรรศการเป็นห้องที่มีการประมวลภาพและแสดงภาพเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาการเลือกตั้งในประเทศไทยค่ะในช่วงเวลาต่างๆที่เป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองของไทยแล้วก็การเมืองของโลกด้วยนะคะรวมไปถึงเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองที่เคยปรากฏในหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งมาแล้วค่ะแล้วก็ ให้น้องๆได้เดินชมตามจุดต่างๆนะคะแล้วก็เมื่อชมห้องนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เราจะกลับไปยังห้องเดิมห้องอเนกประสงค์ห้องเดิมนะคะเพื่อไปทำแบบทดสอบหลังการศึกษาดูงานค่ะหรือว่า post test นะคะต่อด้วยทำแบบประเมินความพึงพอใจค่ะเพราะว่าจะได้เป็นข้อมูลในการนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะเสร็จแล้วเราก็จะกล่าวขอบคุณผู้เข้าศึกษาดูงานแล้วก็มีการมอบของที่ระลึกค่ะอันนี้ก็คือหมดขั้นตอนในการเข้าศึกษาดูงานจนถึงห้องสุดท้ายนี้ค่ะ
อ๋อค่ะก็แต่ละห้องก็ ใช้เวลากันพอสมควรส่วนใหญ่เวลาถ้ามาเป็นหมู่คณะอย่างมาเป็นโรงเรียนเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นกลุ่มๆหรือเปล่าคะหรือยังไงห้องหนึ่งมันอาจจะจุคนได้ไม่เยอะมากเนาะ
ค่ะ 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 ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็คือว่าก่อนที่จะ เข้ามาศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยนะคะซึ่งทางศูนย์ของเราเนี่ยได้เปิดบริการให้เข้าเยี่ยมชมและศึกษาดูงานตามวันเวลาราชการนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.สามารถรองรับ ผู้ที่เข้าชมเป็นหมู่คณะได้วันละ2รอบนะคะก็ถ้าจะให้ดูพอดีนะคือจะประมาณ 50-60 คนค่ะ แต่ถ้ามีบางคณะนะคะมาประมาณ100คนก็รับได้ค่ะแต่ว่าเราก็จะต้องเวียนแบ่งครึ่งกันนะคะแล้วก็เวียนหมุนเวียนเป็นห้องๆก็จะไปไม่พร้อมกันเราก็จะใช้การสับหลีกกันเอาในแต่ละห้องนะคะแต่ถ้าจะให้เหมาะสมก็ประมาณ 50-60 คนน่าจะดูเหมาะสมกว่านะคะ
อ๋อค่ะ
ก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงต่อรอบค่ะอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะสำหรับการเข้าชมนะคะทีนี้สำหรับ สถานศึกษาหรือว่าหน่วยงานใดที่มีความสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมและศึกษาดูงานนะคะติดต่อ เวลาล่วงหน้าได้นะคะเพื่อเข้าศึกษาดูงานได้ที่เบอร์โทร เลขนะคะ 021418958 ถึง 61 ค่ะ 021418958 ถึง 61 แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ทาง Facebook Fanpage ศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยนะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำและตอบคำถามค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ เข้ามาก็ดูที่ห้องภาพยนตร์กันก่อน
ค่ะ
มาที่ห้องสี่สี
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีส้ม สีเขียวสีฟ้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็จำลองการเลือกตั้ง
ค่ะ
จำลองรัฐสภา แล้วก็มาห้องนิทรรศการเหตุการณ์
ค่ะ
ทางการเมืองนะคะ อันเนี้ยคือในส่วนของประชาชนคนทั่วไปก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้
ค่ะ
ไม่เป็นหมู่คณะก็ได้ เปิดเวลากี่โมงถึงกี่โมง
ก็ค่ะค่ะก็ตามเวลาราชการเลยค่ะ 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่องทางในการที่จะติดต่อกับทางสถาบันตรงนี้คือมีอะไรยังไงบ้างคะ
คือตามหมายเลขที่ให้ไปในเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะก็ 1418958 ถึง 61 ค่ะ
ค่ะ สามารถมี Facebook Fanpage ไหมคะ
ต้องมาจองก่อนนะคะ ใช่ค่ะก็ Facebook Fanpage ศูนย์ศึกษาชื่อศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยเลยค่ะ
โอ้ค่ะ
ซึ่งจะมีภาพกิจกรรมบรรยากาศของผู้มาเยี่ยมชมศูนย์ศึกษาในห้องเรียนรู้ต่างๆก็เข้าไปเยี่ยมชมภาพกิจกรรมได้ใน Facebook ของศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยได้เลยค่ะ
ค่ะโอ๊ยเรายังมีเวลาอีกประมาณ10กว่านาทีพอเล่าเป็นประสบการณ์ได้ไหมคะว่ามันมีอะไรที่มันน่าประทับใจมีคณะไหนมาทำอะไรแล้วแบบ พอเล่าให้เราเห็นภาพกันสักหน่อยได้ไหมคะ โดยเฉพาะตอนที่จำลองการเลือกตั้งนี่น่าจะมีเหตุสนุกๆเยอะอยู่นะคะ
ก็ สนุกมากค่ะเพราะว่าน้องๆแต่ละคนจะแสดงความเห็นที่อาจจะแปลกแหวกแนวนิดนึงแบบ วัยรุ่นเนี้ยค่ะมีนโยบายแปลกๆสนุกสนานทุกคนก็ครื้นเครง <laughs> สนุกสนานครื้นเครงมากถ้าเป็นน้องๆในระดับที่ อายุถึงเกณฑ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง18ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ เคยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วเราจะเวลาเลือกตั้งจริงถ้าเวลาไม่มากพอก็จะให้ใช้เครื่องลงคะแนนเลือกตั้งนะคะ เป็นการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยที่ไม่ต้องกาบัตรนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นน้องๆที่ยังไม่เคยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจริงเนี่ยเราจะให้มาตรงจำลองเลือกตั้งโดยเราจะมีบัตรตัวอย่างเลือกตั้งแล้วก็ให้น้องๆเข้าคูหาแล้วก็ไปกาเพื่อนๆที่เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งนะคะ
อ๋อค่ะแล้วถ้าสมมุติค่ะมีอะไรน่าสนใจอีกอา
แล้ว ค่ะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมประชาสัมพันธ์ไปว่าถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเข้ามาเยี่ยมชมศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยของเรานะคะสามารถเข้าไป ได้ที่ Facebook ศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยตรงนี้เราจะมี จัดทำสื่อเทคโนโลยีเขาเรียกว่า Virtual Tour 360 องศานะคะ เป็นการเยี่ยมชมศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยเสมือนจริงทางออนไลน์ค่ะผ่านทาง โทรศัพท์เคลื่อนที่คอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตนะคะ โดยสามารถเข้าไปกดดูในห้องเรียนรู้ต่างๆได้เราจะแปะลิงก์ไว้ที่หน้าเพจนะคะ แล้วก็สามารถสแกน QR code หรือกดไปที่ลิงก์ได้ค่ะพอกดเข้าไปแล้วนะคะก็จะเข้าไปก็จะเจอห้องต่างๆเหมือนเราได้เข้าชมเสมือนจริงเลยค่ะ
นี่ฝนลองเข้าไปแล้ว เข้ามาที่ Facebook Fanpage ศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยนะ อันแรกเลยก็คือไปกดถูกใจให้เขาก่อน
ใช่ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะ มีข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดกิจกรรม
ค่ะมีภาพกิจกรรม
อย่างเช่นตอนนี้ก็จะเป็นเทศกาลของการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ก็จะมีองค์ความรู้ใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของสมาชิกวุฒิสภาอย่างตอนนี้จะมีอะไรกิจกรรมอะไรยังไงกันบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ตอนคือปกติของเพจของเรานะคะจะไปแชร์กันกับ ทางเพจของ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งตอนนั้นเขาก็จะประชาสัมพันธ์ข้อมูลหรือข่าวสารที่ตอนนี้เป็นที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งการเลือกสวประชามติเราก็จะแชร์มาที่เพจท่านใดสนใจก็เข้าไปศึกษาได้เลยก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเลือกสวแล้วก็จะประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับเลือกสวแต่ถ้ารายละเอียดลึกๆก็อาจจะเข้าไปในเพจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ค่ะ
อ๋อค่ะ นี่คุณผู้ฟังคะดิฉันกำลังลองเล่นอยู่นะ เข้ามาที่ Facebook Fanpage ของศูนย์ศึกษาประชาธิปไตย แล้วก็เขาก็จะมีคลิกอันที่บอกว่าทัวร์ได้ 360 องศาใช่ไหม
Virtual Tour ค่ะ
อันนี้ก็เราต้องมีการคลิกลิงก์เข้าไปนะ พอคลิกลิงก์เข้าไปก็จะขึ้นมาเป็นแบบสอบถามก่อน
ใช่ค่ะ
แบบสอบถาม แล้วจากนั้นก็เริ่มเข้าไปก็คือกดเหมือนกับเป็นแผนที่เลยอ่ะ เหมือนกับเราเหมือนกับ Google Map อ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือเข้าไปปุ๊บ
ใช่ค่ะ
จะเลี้ยวซ้ายหันซ้ายหันขวาก็หันไป
ใช่
แล้ว
ค่ะ
มันก็จะมีรูปนะ อ๋อ มันไม่ให้หันเยอะ มันจะมีภาพแบบบังคับว่าเราต้องเข้าทางนี้
ค่ะ
มีทางเข้าศูนย์ประชาธิปไตย
ค่ะ
อ่ะ เข้าแล้ว
ค่ะ
มันต้องแล้วก็กดไปตรงสีส้มๆที่เป็นทางเข้าศูนย์ประชาธิปไตยอะคะ
ค่ะค่ะค่ะต้อง ค่อยๆเข้าค่อยๆเรียนรู้ไปนิดนึงในการเข้า
นะคะ พอเข้าไปแล้วก็อันเนี้ยก็จะได้เห็นว่ารายละเอียดเป็นยังไง
ค่ะ
อันนี้ก็สนุกดีสนุกดีสนุกไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าคนที่สนใจนะคะ ในส่วนของกิจกรรมความรู้นี่อย่าลืมค่ะ เข้าไปดูได้ใน Facebook Fanpage นะคะ สแกน QR Code หรือว่าเข้าไปชมสถานที่จริงได้
ค่ะ
หรือจะชมแบบดิฉันก็ได้นะ ชมแบบ3มิติเนี่ย สนุกมากเลย <laughs>
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออนะ
แต่ว่าอยากจะให้เข้ามาชมที่จริงได้ชมภาพยนตร์เนี่ยได้สวมแว่นตาแบบเป็น3-4 มิติเนี่ยค่ะจะเห็นภาพเสมือนจริงทุกคนจะแบบ แบบร้องว้าวเลยเวลามันมีภาพอะไรแบบมีภาพฉาก ยิงปืนอะไรเนี่ยค่ะที่สมัยโบราณเนี่ยค่ะก็จะตกใจตื่นตาตื่นใจกับตรงนี้มากเลยในภาพยนตร์
อืมค่ะ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเดี๋ยวลองยกตัวอย่างแล้วกันอย่างช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีวิทยาลัย การปกครองท้องถิ่นสถาบันพระปกเกล้า
อ๋อ
นำผู้บริหารครูนักเรียนระดับม.2
ค่ะ
ถึงม.5
ค่ะ
เข้ามาก็เยี่ยมชม
ค่ะ
ก็คืออาจจะมาในนามของสถาบันพระปกเกล้าหรือว่าในนามของโรงเรียนก็ได้ขอทราบที่อยู่อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าสมมุติจะติดต่อเข้ามาเพราะว่าจะต้องจองเนาะบางทีมันก็จะมี 2 แบบคือเข้าไปแล้วเนี่ยกดฟัง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
auto ได้ถ้าดิฉันจำไม่ผิดนะมันมีฟัง auto แล้วก็จะมีแบบที่มีผู้บรรยายแต่ว่าถ้าเป็นกิจกรรมอย่างเช่น
อืม
จำลองการเลือกตั้งหรือจำลองรัฐสภาอันนี้จะต้องมีคนคอยช่วย
ค่ะส่วนใหญ่ทุกห้องจะมีผู้บรรยายไว้อยู่นะคะอยู่ประจำห้องก็เว้นแค่ตรงห้องแรกที่ทางเข้า
นะคะ อ๋อ
มันจะเป็นบอร์ดให้ความรู้แล้วก็ไปยืนอ่านไปกดไปจิ้มอ่านได้เลยอะค่ะแต่ห้องอื่นก็จะมีทีมวิทยากรของศูนย์เป็นผู้บรรยายให้ความรู้อยู่ค่ะ
ค่ะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าติดต่อยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเบอร์โทรศัพท์นะคะ 021418958 ถึง 61 ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
นอกจากว่าติดต่อเพื่อนัดวันเวลาแล้วนะคะก็ทางเจ้าที่ก็จะให้ผู้ที่ติดต่อทำหนังสือจะต้องมีหนังสือแบบเป็นทางการนิดนึงนะคะมาที่เรียนเลขาคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อขอความอนุเคราะห์เข้าเยี่ยมชมศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยค่ะเราจะได้นำเรียนท่านผู้บริหารแล้วท่านบริหารก็จะได้ ถ้าท่านว่างท่านสะดวกก็จะลงมาต้อนรับคณะที่ศึกษาดูงานค่ะ
อ๋อค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ฝากอะไรถึงเยาวชนประชาชนคนทั่วไปเกี่ยวกับประชาธิปไตยค่ะ
อ๋อค่ะ แต่จะฝากว่าเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะหัวใจสำคัญนะคะไม่ได้อยู่ที่นักการเมืองหรือว่าผู้แทนที่เราเลือกเข้าไปบริหารประเทศนะคะแต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ประชาชนค่ะทุกคนนะคะคาดหวังที่จะอยู่ดีกินดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีประเทศมีความเจริญซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะเกิดได้หากเยาวชนแล้วก็ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเล็งเห็นถึงความสำคัญของหลักการประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมทางการเมืองการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนะคะรวมไปถึงการเลือกผู้แทนที่ดีเข้าไปบริหารประเทศเนี่ยค่ะจึงเป็นเหตุผลสำคัญนะคะที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องการวางรากฐานแนวคิดเกี่ยวกับประชาธิปไตยปลูกฝังให้กับเยาวชนและก็ประชาชนควบคู่ไปกับการสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพ สร้างความศรัทธาในหลักการประชาธิปไตยนะคะเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและก็ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยนะคะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะและเช่นเคยค่ะถ้าสมมุติว่าท่านอยากจะติดตามเรื่องราวองค์ความรู้ต่างๆนะคะก็จะมี Facebook Fanpage ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ติดตามและมีช่องทางไหนที่ประชาชนควรรู้อีกไหมคะในการที่จะตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอะค่ะ
ก
สา
็
ยด่วนเนาะสายด่วน 1444
สายด่วน 1444นะคะค่ะ
แล้วก็
ตอนนี้ก็จะมีสายด่วนหรือแอปพลิเคชัน
ก็ ค่ะ
Smart Vote อะไรเงี้ยนะคะให้ดาวน์โหลดกันไว้นะคะแอปพลิเคชัน Smart Vote แอปพลิเคชัน
ตาสับปะรด
ต่างๆของ กกต. ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ
หลักๆก็คือ Facebook Fanpage ซึ่ง Facebook Fanpage นี้ก็จะมีรายละเอียด ลึกลงไปอีกทีหนึ่งต้องลองเข้าไปศึกษาตรงนั้นดูอีกทีหนึ่งนะคะก็จะมีรายละเอียดบอกที่ Facebook นะคะ Fanpage สำนักงานการเลือกตั้งค่ะแล้วก็เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
www.ect.go.th ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นช่องทางในการที่จะติดต่อนะคะกับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะวิทยากรของเราที่มาแนะนำให้เรารู้จักศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยคุณกอบกาญจน์
ค่ะ
แนวกำพลค่ะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้และติดตามรับฟังรายการเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำค่ะวันอาทิตย์ บ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3 โมงค่ะวันนี้คุณกอบกาญจน์ แนวกำพลและโฟนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุรัฐสภา กับรายการ เปิดประตูสู่กกต.ดำเนินรายการโดยนันประภัสเฉลิมสินหิรัญ
เพื่อให้การติดตามข้อมูลข่าวสารและตรวจสอบสิทธิการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็ว คณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมให้บริการข้อมูลแก่ประชาชนผ่านแอปพลิเคชันดังนี้ครับ 1. Smart Vote หรือฉลาดเลือกแอปที่จะช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในการตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งที่ผู้มีสิทธิ์ไปลงคะแนนสืบค้นข้อมูลผู้สมัครรับเลือกตั้งความรู้ด้านกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งข้อมูลถามตอบน่ารู้สื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งในรูปแบบเอกสารและวิดีโอหรือแจ้งเหตุเมื่อไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้และหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนเลือกตั้ง 1444 หรือแจ้งเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้งผ่านทางแอปพลิเคชันได้เช่นกันครับและ 2 แอปพลิเคชันที่เราทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเลือกตั้งคุณภาพร่วมเป็นหูเป็นตาในการแจ้งเบาะแสทุจริตการเลือกตั้งนั่นก็คือแอปพลิเคชันตาสับปะรดซึ่งเป็นช่องทางในการแจ้งเหตุหรือเบาะแสการทุจริตการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งโดยส่งข้อมูลหลักฐานได้ทั้งภาพถ่ายไฟล์เสียงไฟล์วิดีโอที่ไม่ขัดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์รวมถึงกฎหมายอื่นๆพร้อมรายละเอียดที่ครบถ้วนสมบูรณ์ชัดเจน1เหตุการณ์ต่อ1เรื่องใช้งานง่ายและเป็นความลับมั่นใจได้ว่าผู้แจ้งจะปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนครับหากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสนใจสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ รวมพลังสุจริตใช้สิทธิ์อย่างโปร่งใสพร้อมใจไปเลือกตั้ง
ติดตามรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา 14:30 น.ถึง 15 น.ครับ